ยายกินด้วยนะคะ
อร่อย
จ้า
แต่จิ้มนี้ จิ้มนี้
จ้า
เห็นบอกว่าไม่มีฟันจะเคี้ยวไส้กรอก
เออ เราใช้เหงือกเคี้ยว ส้มไหมเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เค็มไหม
จิ้มอันนี้ก็ได้
เค็มไหม เค็มไหมลูก เค็ม เนี่ยมันบ่แข็งแรง คนเหยียบแหมต้องใส่บอยำหมูไหม ลูกเอาเด้อ
ป๋ากำลังถ่าย
ป๋าถ่ายหรือยัง
ไม่กำลังถ่าย นี่เอาเลือดเนี่ย
ผมไหนก็ได้ ไหนก็ได้ แล้วก็ผมไหนก็ได้แล้ว
มาแล้วหน้าตาสวยงาม
ไม่อะไรหรอ
อ่ะ สวยหมู
อันนี้ขึ้นไปไม่ได้ เด็กจะขึ้นต้องมีผู้ใหญ่ขึ้นด้วย ดูเนี่ยมันสูง มันสูงแล้วก็ชันด้วยนะคุณทัน
มันก็ร้องไห้เลย
เออกลัวมันตกไง เอออย่างนี้ก็โอเคแล้วนั่งนี้ก็เท่แล้ว นี่อย่างนี้ก็เท่แล้วนี่ให้ถ่ายรูปให้ โอ้สวยสวยจะขึ้นไปนะมันสูง นั่นแหละ ตรงนี้จุดชมวิว ใช่ อันนี้เขา อย่าขึ้นไปสูงนะมันจะลงไม่ได้ แต่มัน
แล้วแล้วมันขึ้น
อืม หืม
บัวใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้หรอก
อยากขึ้นเหรอ
ใช่
ขึ้นไปทำไมอ่ะ อยากขึ้นไปทำไม
แล้วก็
อันนี้เขาทำไว้เป็นจุดชมวิว
ทำไม
ตรงนี้นะ จุดชมวิวตอนนี้มันอยู่ใกล้ถังน้ำมันเห็นไหมเห็นถังน้ำมันไหม นี่ถังน้ำมันใหญ่ๆเนี่ย เขาเรียกถังน้ำมัน
ขังน้ำมันอันใหญ่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่นั่งยาวใหม่
อ๋อนั่งเรือนั่งเรือเมื่อกี้นั่งเรือจะไปอีกเหรอไปทำไมอ่ะ
จะไปอีก
หืม หืม
นั่งที่นี่หรอ
นี่ ตรงนี้
พี่ก็ข้าวกลมงาน
พี่ระวังหน่อยนะ เดี๋ยวใจเย็นไปกับปู่พาไป ใจเย็นใจเย็นจับราวด้วยนะ ปู่จับปูด้วย
จางเพียงจาง ยักษ์เพียงเพียง
อืม
เพียงเพียง
ครับเข้าไปนั่งเรือเลย
อะไร
เข้าไปเลยเข้าไปเลย จับราวด้วย อันนี้
มานี่มานี่
จับราวด้วย เดี๋ยวปู่เดินไปก่อนไหม ไปเดินไปเดินไป ไปอีกทันทันไปช่องนั้นเออนั่นแหละ <coughs> ทันทันหันหน้ามา หันหน้ามาเลย เออนั่งลงนั่งลง โอเคไหม โอเคไหม
ไปด้วย
อืม
ไปด้วย
อืม โอ้ย
ดากงดากงนี่ดากง
จากอะไรนะ
นี่ดากง
ลงไหน
ตรงนี้
ลงไม่ได้มันน้ำมันลึก มันมีปลาด้วยแล้วน้ำมันลึกด้วย
ไม่ใช่เหรอ
เออวันนี้มากินข้าวอร่อยไหม
ไปกินข้าว
อร่อยใช่ไหม ตอนนี้นานๆสั่งอะไรไว้
ฉันสั่งเป็นไฟ
สั่งไว้ใช่ไหมอร่อยไหมเป็นไฟรายอร่อย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ปูไปก่อน
โอเคไปเลย
โอเคแล้วนะ ทันทันขึ้นมาได้นะ <coughs> นะ เดี๋ยว ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ทางนี้ไม่มีทางนี้ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไป
อันนี้มันมีแค่เรือ อันนี้หมดแล้ว
อยากเข้าบ้านอยากเข้าบ้าน
เข้าบ้านไปทำอะไรอ่ะ ตรงนี้มีบ้านด้วยเหรอ
บ้าน
ตรงนี้มันมีที่นั่ง นี่อะไรเนี่ย นี่เป็นอะไรนี่
บ้าน
อันนี้ใบจาก
ไปดัก
เขาไว้มุงหลังคา
เอาวันดัก
อันนี้ไฟนะทัน อันนี้เป็นไฟกลางคืนมาปุ๊บมันจะสว่าง
ถ้าวางเหรอโอเค ไปเอาของ
อันนี้เขาทำ ไว้ยังไม่มีใครนั่ง
ไป
อันนี้เป็น
นั่ง
อันนี้นั่งเล่นได้เอาลองนั่งสิทันนั่งสิ
ฉันนอน
นอนลงนอนลงโอ้สบายไหม
ไป
สบายเลยเนาะ
พูดแต่นั่ง
โอ้ยอันนี้ของเด็ก อันนี้ของเด็กปู่นั่งไม่ได้ทันต้องมานั่งตรงนี้ ทันนั่งตรงนี้ อันนี้ของเด็กนะนั่งเอนลงไป
อันนี้
โอ้อันนี้ของเด็ก ปู่นั่งตรงนี้ได้ อันนี้ของผู้ใหญ่ นั่งได้เลย โอ้สบายเลย
ไปบ้า
สบายเลย โอ้
มีอีกไหม
มีเราเดินไปอีกไหมมีอะไรบ้าง เดินไปมีอะไรบ้างอ่ะ เดินไปมีอะไร โอ้ต้องมีก็มีที่นั่ง ยัง มีอะไรอีก อันนี้เป็นเสา
นี่อะไรเหรอ
โอ้อันนี้เป็นที่กระโดดเขายังไม่ให้กระโดดไง ตรงนี้มันเป็นแบบมาตั้งปุ๊บมันจะกระโดดกระเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงขึ้นมา
ไม่ใช่มาเหรอ
ใช่อันนี้ไม่มี ตอนนี้เขายังไม่วางลงถ้าวางลงก็กระเด้งได้เลย
นั่งได้เลยเหรอ
อันนี้เป็นที่นั่งอาจารย์ นั่งนั่งตรงนี้ได้ โอ้ยตรงนั้นไม่ใช่ที่นั่งตรงนี้ที่วางอาหาร ตรงนี้เป็นที่นั่ง นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เพราะ
ที่เป็นโต๊ะ
นี่จะเป็นโต๊ะแล้วก็เราก็นั่งนี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาอะไรมาวางตรงนี้
นี่อะไรนี่อะไรเหรอ
โอ้อันนี้เป็นที่ยืนแล้วก็หมุนหมุนออกกำลังกาย นี่ไม่ใช่นะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้
ก็ต้องดู
ฮะ
แล้วก็ได้ลาม
ดูไม่มีอะไรอีกทัน มีอะไรอีกไหม
อะไร
ไม่มีตรงนั้นนั่งไม่ได้ ดูในร้านสวยไหม ดูในร้านก็สวยนะร้านนี่สวย นี่ ดูดิ
ผมก็จะเอาของเล่น
ของเล่นที่ไหนมันไม่มี มีของเล่นด้วยเหรอไหนตรงไหนมีของเล่น <coughs> ไหน
ที่เป็นโต๊ะอาหาร
วันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ของเล่น ไปทีนี้เราก็เดินไปนู่นทัน ทีนี้เราก็เดินไปนู่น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 เดินไปนู่นเนี่ยมันจะมีซุ้มอยู่ทัน
อะไร
นี่ไงนี่ไงแต่ละซุ้มก็มีคนนั่งกินข้าวอยู่ ซุ้ม ต่างๆสวยเลย โหโต๊ะนี้นั่งไม่ได้ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะแบบนั่งกิน โต๊ะนี้คือโต๊ะ VIP นั่ง ใช่ไหม
อันนี้เป็นของเด็ก
ไม่ใช่ นี่ของผู้ใหญ่เลย เราเดินไปทางนี้ไหม ทันเราไปเดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้ไป
ขึ้นไปตรงนี้อะไรเหรอ
เดินไปเมื่อกี้สั่งเฟรนช์ฟรายไปแล้วเดี๋ยวเขาไปส่งเฟรนช์ฟราย ไปเราเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอก่อน
ไม่ถึงสกายมอง
ไป ฮะ
ไม่เห็นมอง
เราไปไหม
ต้องไปตรงนี้สกายมองก่อนตรงนี้เอง
หืม
ต้องมีสลาเลดิน
นี่มันมีสามมันมีบัวด้วยแล้วมีปลาด้วย
นั้นมันมีปลาหมดปลาตายแล้ว
หืม มาเอ้ยไม่ตายมีเยอะเลย
ปลาตายอยู่
ไป
ไปดูแล้วก่อน
ฮะ
ไปดูทะเลเลดินก่อนแล้ว
ทะเลอยู่ไหนไม่มีทะเล
ที
หืม
ทะเลเลดินที
อืม
ทะเลเลดินอยู่
อืม <laughs> ทีนี้เราก็เดินไปนี่เนี่ยทัน ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่นี่เราก็เดินไปนี่ไงนู่นโต๊ะเราอยู่นู่นไป ไปเดินไปเลย ค่อยๆไปนะอย่าวิ่งนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าวิ่งอย่าวิ่ง <laughs> โอ้ยนั่นเห็นไหมสะดุดไหมล่ะท่านหันนี่ดิ สะดุดเมื่อกี้นี่เจ็บไหม เออนั่นแหละ วันนี้มากินข้าวเหรอ อร่อยไหมวันนี้อร่อยไหม
วันนี้อะไรครับ
หืม
เที่ยวแล้ว
หืม อะไรนะ
นักกินข้าวอีก
นั่งช้าอีก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะให้ต้องให้ปู่จับให้นะถ้างั้นมันจะร่วงเดี๋ยวมันจะเจ็บเดี๋ยว ปู่ต้องจับให้ก่อน เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
ไปดูด้วง
ใจเย็น ขึ้นเองไม่
ไปดูด้วงแล้ว
ขึ้นเองไม่ได้ขึ้นเองไม่ได้
เห็นไหม
ขึ้นเองไม่ได้
เห็นไหม พี่เอาแค่นี้
นั่นเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ได้
ไม่ได้
ต้องให้ผู้ใหญ่ ต้องให้ปู่จับให้ ถอยก่อนถอยก่อน นะทีนี้เราจะทำให้ดู อ่ะถอยก่อน
นั่งยิงจ้าก็ได้
นี่เอาสิ